ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาดู New Toyota Yaris และ New Toyota Ativ ใหม่สำหรับ Yaris และ Ativ ก็เป็นรถ Eco Car หรือเดิมเนี่ย body ก็คือ B segment แต่มาใช้เครื่องยนต์ที่ downsizing ลงมาตามเทรนด์ของโลกนะครับ แล้วก็เข้าในเรื่องของ Eco Car ประเทศไทยด้วย ตัวนี้ก็เข้า Eco Car Phase 2นะครับ ก็เป็นรถ Eco Car ที่ขายดีที่สุดแล้วกัน บอกอย่างนี้ วันนี้หน้าใหม่ปรับปรุงใหม่ เรียกว่า minor change นั่นเอง นอกจากจะได้หน้าใหม่แล้วยังเติมในส่วนของระบบความปลอดภัยมาด้วยสำหรับ Toyota Yaris และ Toyota Ativ มีทั้งหมด 7 รุ่นด้วยกันนะฮะผมแยกเป็น Toyota Yaris มีทั้งหมด 4 เกรด เริ่มตั้งแต่รุ่น Entry ราคาจำหน่าย 549,000 บาท รุ่น Sport 609,000 บาท และตัวท็อปสุดใหม่ก็คือ Sport Premium Black Roof ราคาจำหน่าย 684,000 บาท ก็คือเอาตัว Yaris Hatchback 5 ประตูเนี่ยในรุ่น Sport Premium นี่แหละมาทำหลังคาดำจากโรงงาน จ่ายเพิ่มจากตัวท็อปคือ Sport Premium จ่ายเพิ่มอีกเพียงแค่ 5,000 บาท ได้หลังคาสีดำแบบนี้ ก็เป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ อันนี้คือทำสีมาจากโรงงานไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปใหม่ 684,000 บาท แล้วก็มาพร้อมกับสีใหม่สีฟ้าด้วย ฟ้าดำแบบนี้ก็แหมดูสวยดูตัดกันดี สีที่ขายดีที่สุดนะครับของรถเก๋งเมืองไทยคือสีขาว คุณเอาสีขาวหลังคาดำแบบนี้ก็ได้นะฮะก็ 684,000 บาท เช่นกัน และในส่วนของ Yaris Ativ Sedan มีทั้งหมด 3 เกรดด้วยกัน เริ่มตั้งแต่รุ่น Entry ราคาจำหน่าย 539,000 บาท รุ่น Sport 599,000 บาท และรุ่นท็อป Sport Premium ราคาจำหน่าย 674,000 บาทสำหรับคนที่อยากให้ผมสรุปก่อนนะครับ รู้ในเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์เกียร์นะฮะเหมือนเดิมคือเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซีเกียร์ CVT นะฮะรู้อยู่แล้วพื้นฐานของรถเหมือนเดิม แต่อยากรู้ว่าถ้าต้องจ่ายเงิน ผมไล่ให้ฟังแล้วตัว Hatchback เนี่ยก็คือตัว Yaris 5 ประตู ในแต่ละรุ่นราคาเขาจะสูงกว่าตัวซีดานนิดหน่อยนะครับ แล้วถ้าเกิดต้องมาจ่ายเนี่ย 684 นะครับ 684,000 ต่างจากตัวท็อปของฝั่งตัวซีดานอย่างไร จะเห็นได้ว่าคุณสามารถเลือกหลังคาดำได้ เลือกได้เฉพาะตัว Yaris 5 ประตู และถามว่าซีดานเขาได้อะไรซีดานเขาก็มีสิ่งที่แฮชแบ็ก5ประตูไม่มีก็คือสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเป็นแบบ ducktail ก็จะเป็นสปอยเลอร์ของรุ่นซีดานเขา มาดูภาพรวมของตัวรถกันนะครับ ตอนนี้โคมไฟหน้าเนี่ยมารวมกันแล้ว ในส่วนของไฟ Daytime Running Light ย้ายมาอยู่ในโคมของโคมไฟหน้าแล้วนะทำให้รถก็ดูหรูหราขึ้น ไฟเป็น LED อยู่ในโคมแบบ Multi Reflector หน้าตาหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ถามว่าถอดแบบมาจากใครก็ได้ DNA ของพี่ใหญ่ของค่ายเขานั่นเองก็คือ Toyota Camry จะเห็นได้ว่ากระจังหน้านี่มาใหญ่เลย แล้วก็ถ้าเป็นตัว Ativ เนี่ยจะอีกลายหนึ่งนะครับลายขวางแบบ Camry แต่ถ้าเป็นรุ่น Yaris แฮชแบ็ก5ประตูจะเป็นลายแบบนี้ เป็นลายสปอร์ต ก็จะมีความแตกต่างให้คุณเลือกนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของท้ายตัดหรือซีดานอย่างเดียวนะ เพราะทั้ง 2 รุ่นนะครับฐานล้อเท่ากันนะ 2,550 มิลลิเมตรฐานล้อเนี่ยเรียกได้ว่ากว้างมากนะ เป็นรถ Eco Car ที่ฐานล้อยกมาจาก B segment เดิม ก็คือเราเคยนั่ง Toyota Vios ในอดีตเนี่ยกว้างยังไง ตัวนี้ใช้ฐานล้อเท่ากันเลย แต่ขับดีกว่านะครับ เพราะว่าฐานล้อ 2,550 มิลลิเมตรเนี่ยกำลังดีสำหรับรถ City Car แต่ตัว Yaris และ Ativ เขาเพิ่มในส่วนของ Subframe ที่ยึดให้ตัวโครงสร้างพื้นฐานของรถตัวแชสซีเนี่ยนิ่งนะครับลดการบิดตัวเวลาขับไปด้วยความเร็วในโค้ง ถามว่าเร็วได้แค่ไหนเครื่อง1,200ไป 170 180 ไปได้นะแต่เอาความปลอดภัยนะครับก็ขับตามที่กฎหมายกำหนด แต่เครื่องยนต์เนี่ยไปได้ ที่เพิ่มเข้ามาที่ชัดเจนที่สุดสำหรับตัวท็อปจะเห็นได้ว่าโลโก้แบบนี้นะฮะเป็นอะคริลิกใส มีเรดาร์อยู่ข้างในก็คือมีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงสำหรับตัวท็อปทั้งรุ่น Ativ และ Yaris Hatchback 5 ประตู มีตัวนี้เพิ่มเข้ามาเพิ่มระบบความปลอดภัย และที่เสริมเข้ามาอีกตัวหนึ่งมีกล้องอยู่ข้างบน กล้องตัวนี้จะทำหน้าที่จับเส้นแบ่งถนน เส้นแบ่งเลนนะครับ ก็เพิ่มมาในส่วนของ Lane Departure Alert ระบบเตือนเมื่อรถออกจากเลนนะครับ ก็จะร้องเตือน อันนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามา นอกเหนือจากหน้าใหม่สีสันใหม่ กันชนด้านล่างก็ดีไซน์ใหม่นะครับกรอบ ไฟตัดหมอกทำให้รู้สึกว่ามันโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะฮะล้อ two-tone ลายใหม่ นี่เป็นล้อ 15 นิ้วนะครับยางติดรถ 185 60 15 ก็จูนมาแบบกลางๆนะครับ เรื่องของการยึดเกาะนะแต่จะได้ในเรื่องของความนุ่มนวลและความประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับตัวนี้ ยางติดรถก็พอใช้ได้ครับ เป็นยางเกรดของรถ Eco Car อยู่แล้ว ถ้าได้ยางดีกว่านี้ก็ยิ่งไปไกลกว่านี้ เพราะว่าพื้นฐานของรถถือว่าจริงๆ Yaris กับ Ativ เนี่ยถ้าไม่นับว่ามันเครื่องเล็ก1,200นะพื้นฐานของรถดีมากๆสำหรับคนที่ใช้งานอเนกประสงค์ใช้ในเมืองเดินทางบ้างนะครับนะไม่ใช่สายซิ่งอะไรเนี่ยรถจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ชอบหลังคาดำนะหลายคนมองว่าถ้าสีหลังคาเป็นสีเดียวกับ body เนี่ยบางสีนะสีขาวสี silver รถมันดูหรูกว่านะครับก็คือตัวที่ผมบอกไปนะครับ Yaris เนี่ยมันเหมือนมี4เกรด อันนี้ท็อปเหนือท็อป มันก็คือได้อุปกรณ์เหมือนตัวท็อปเช่นกันนะครับคือตัวสปอร์ตพรีเมียมนะฮะคุณไม่ต้องจ่ายเพิ่ม 5,000 คุณจ่ายแค่ 679,000 บาทนะครับจะได้หลังคาสีเดียวกับตัวรถ ส่วนระบบความปลอดภัยพื้นฐานมันมีครบอยู่แล้ว ทั้งทุกรุ่นนะครับ ABS EBD BA ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Airbag 7 ใบ อันนี้มีทุกเกรดนะครับ แต่ที่ผมบอกก็คือตัว Sport Premium แบบไม่เอาหลังคาดำก็จ่าย เท่าที่ผมบอกไป มี Smart Entry ข้างในก็ต้องมี Push Start ถูกต้องนะครับ แล้วมารอบใหม่ทำพรมเหมือนใน Corolla Cross เลยครับ คุณไม่ต้องขอพรมแถมนะครับ อันนี้คือพื้นรถใช่ไหมจริงๆก็เป็นสักหลาดอยู่แล้ว คนไทยเราติดพรมให้นุ่ม และยังมาติดผ้ายางทับลงไปอีก อันนี้ทำมาเป็นแบบผ้ายางแต่ข้างในเนี่ยนุ่ม ตัวนี้ก็คือถอดล้างได้ติดตั้งมาเลยนะฮะเฉพาะรุ่นของ Yaris นี่แบบนี้ดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะกุผ้านุ่มให้อีกอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นเหมือนพรมเช็ดเท้าก็จะทำให้เช็ดรองเท้าแล้วก็เก็บฝุ่นด้วย อันนี้ทำดีครับ ผมดูแล้วเนี่ยลูกค้า Yaris และ Ativ เดิมน่าจะซื้อใส่ได้นะครับ ลองเช็คราคากันดู และตัวเนี้ก็คือที่เขาเรียกกันไงพรม3มิติ 4 มิตินะครับ เพราะมันเข้ารูปแล้วก็มันนุ่มนะฮะ นี่สวยดี สำหรับรุ่นท็อปนะครับสปอร์ตพรีเมียมเบาะหนังแล้วก็เดินด้ายสีฟ้านะครับคันนี้โอ้โหพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีฟ้าเหมือนกันมาดูนะครับ ผมว่าทำดีอ่ะนะฮะภายในก็เฉดสี ให้มันดูแบบ ดูทันสมัยขึ้นนะครับ แล้วก็ push start อยู่นี่ เห็นสวิตช์พวกนี้ไหมนี่ครับ Lane Departure Alert เปิดปิดได้นะสำหรับคนที่ไม่ชินมันจะร้องเตือนเวลารถเนี่ยเฉออกจากช่องทางเดินรถโดยไม่ให้สัญญาณไฟมันจะร้องเตือน ก็บังคับให้เรามีพฤติกรรมการขับขี่ที่ดีด้วย อันนี้สวิตช์ในส่วนของเปิดปิดระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง มีประโยชน์เปิดไว้นะครับ แล้วก็มี idling stop ตัวนี้ ภายในของ Yaris ใหม่ได้อุปกรณ์หลายตัวที่เพิ่มเข้ามา โดยเฉพาะตัว Sport Premium เนี่ยครบมากนะครับ มี แถมมาเลยกล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถนะแล้วก็หลังรถด้วยนะครับ มีกล้อง 2 ตัวทั้งรุ่น Hatchback Yaris นะครับ แล้วก็รุ่น Ativ มีทั้งคู่เลย ตัวนี้ก็คือหลักฐานชิ้นดีนะฮะ เดี๋ยวนี้ต้องมีกล้องใช่ไหมครับ เวลาเดินทางเนี่ย แล้วก็มี Apple CarPlay หน้าปัดดีไซน์สปอร์ตหรูหรายิ่งขึ้น ให้ข้อมูลที่ครบถ้วน แต่ที่รู้สึกโอเคก็คือเบาะนั่งนะ ผมว่าเบาะนั่งเขานั่งสบาย เรียกเขาเป็น Eco Car แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ฐานล้อ 2,550 มิลลิเมตรก็คือฐานล้อ Vios เดิม Vios เคยนั่งไปได้ทั่วไทยอย่างไรนะครับ ตอนนั้นใช้เครื่อง 1,500 ตอนนี้มาใช้เครื่องเบนซิน 1,200 เนี่ย ตัวนี้ก็นั่งสบายแบบนั้นเลย เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ หลายคนบอก เอ๊ะ อยากจะรู้ว่ามันเดิมไม่เดิมอย่างไร รหัสเครื่องยนต์ 3NR FXE 4 สูบ 16 วาล์วสำหรับ Yaris เนี่ยใช้เครื่องยนต์รหัสนี้มาตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวแล้วนะฮะ แต่มีการอัปเกรดให้แรงม้าเพิ่มมาอยู่ที่ 92 แรงม้า แรงบิด 109 นิวตันเมตรนะครับ ก็ลดแรงขึ้นมาอีกเล็กน้อย ถามว่าความน่าใช้เป็นอย่างไรเทียบกับคู่แข่งตอนนี้เนี่ยรถไซส์พวกนี้เขาจะมาใช้ตัวเบนซินเทอร์โบ 1.0 ลิตรกันหลายค่ายแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่แตะ100แรงม้าก็จริงนะฮะ แต่ เรื่องของการใช้งานนะครับพิสูจน์แล้วเนาะหลายคนเคยใช้แล้วนะครับ ก็ทางราบไม่มีปัญหาทางขึ้นดอยก็อาจจะต้อง เติมคันเร่งหน่อยนะครับ เวลาลงดอยก็ใช้เกียร์ B นะครับ ลงทางลาดชันเนี่ยเพิ่ม Engine Brake นะครับ คือสมองกลเขาก็จะมีการปรับให้เวลาที่คุณต้องการกำลังนะครับ เทคคันเร่งลงไป คอมแอร์หยุดนะครับ ส่งกำลังไปที่ระบบขับเคลื่อนแบบเต็มๆนะก็ ถามว่าไปได้ไหมไปได้ทั่วไทย แต่ถ้านั่งเต็มคันพร้อมสัมภาระนะครับ ก็ต้องดูหน่อยนะครับ เรื่องของเทคนิคในการขับนะฮะการส่งรถขึ้นทางชันต่างๆ ตัวท็อปก็ยังได้กระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ เวลารถหลังตามมาก็กด ใช้ได้นะรับโทรศัพท์แบบบลูทูธกล่องเก็บของ ขนาดเล็ก นะฮะมี power outlet อยู่ตรงนี้นะครับ เข็มขัดนิรภัยปรับขึ้นลงได้ ก็โอเคเลยนะ เวลาที่ปิดประตูนะ แผงด้านข้าง มันจะรับกันเวลาปิดมาชิ้นที่แผงประตูกับตัวคอนโซลข้างหน้านะครับ พวกเนี้ยมันจะไม่ชนเหมือนรถสมัยก่อน อันนี้เขาทำเข้ารูปมาเพื่อป้องกัน ลมนะฮะหรือเสียงต่างๆเล็ดลอดเข้ามา แล้วก็ฉีดโฟมในแผงประตูนะครับ คือสำหรับ Yaris เนี่ยก็เคยขับหลายทีนะครับบอกตรงว่าพื้นฐานของรถเนี่ย ถือว่าเป็นรถที่ทำมาดีนะครับในเรื่องของความเงียบการเก็บเสียงอาจจะมีสเปคนะครับที่ ได้รถ body ขนาดนี้เนาะแต่ก็รถอีโคคาร์ นะฮะเป้าหมายก็คือความประหยัดน้ำมัน ราชการเขาขอ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเราขับก็ไม่หนีนะครับนี่คือข้อดีของ ตัวเครื่องยนต์ที่เป็น Dual VVTi นะครับมันฉลาดพอสมควรนะก็ขับได้นะ19-20 กิโลเมตรต่อลิตร เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับจะเอามารีวิวให้ชมอีกทีหนึ่ง ขึ้นลงไม่ยากครับสำหรับ Yaris แล้วก็ อุโมงค์เพลาขับไม่มีนะครับแล้วใหญ่มากยาวนะครับ เนี่ยที่ผมบอก ผมเฉพาะรุ่น แล้วเป็นชิ้นเดียวแบบนี้ทำความสะอาดง่ายเบาด้วยวางเท้าก็รู้สึกว่ามันนุ่มสมกับที่เราจ่ายเงินไปนะ <laughs> กล่องวางของด้านหน้านะครับยื่นมาถึงข้างหลังแล้วก็เดินได้สีฟ้าที่พาเข้ามาดู ก็คือจะให้ดู power outlet แบบ USB port 2.1 แอมป์ 2 ฝั่งเฮ้ยแบบนี้โอเคและมีคนอีกมากที่ตัดสินใจไม่ได้ว่ารถหน้าตาเหมือนกันจะเอาตัวซีดานนะครับแบบ Ativ ซีดานเนี่ยหรือ Hatchback 5 ประตูแบบตัว Yaris นะครับคือตัว Yaris เนี่ยรุ่นต่อรุ่นนะครับเทียบกัน Entry Sport Sport Premium เนี่ยรุ่นต่อรุ่นเขาจะแพงกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ได้เหล็กน้อยกว่านะครับเพราะว่าท้ายมันตัดนะฐานล้อเท่ากันนะครับแต่ท้ายสั้นกว่าไม่มีห้องสัมภาระท้ายนะครับแล้วทำไมเราต้องจ่ายแพงกว่าเอาตัว 5 ประตู Hatchback นะฮะก็มีในเรื่องของการพับเบาะนะตัว Hatchback เท่านั้นนะครับสำหรับ Yaris นะที่พับเบาะได้ก็เพิ่มพื้นที่ในการวางของนะครับมีคนที่ชอบความอเนกประสงค์ของรถ Hatchback ตัวซีดานจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับถ้าจะเอาฟังก์ชันนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องรถ C segment ขึ้นไปนะฮะก็ตัวนี้แหละที่มันแตกต่างนะแล้วก็สำหรับคนที่ถามอีกว่า ต้องจ่ายมาเอาอย่างตัว Sport หรือ Sport Premium เนี่ยมันต่างจากตัว Entry อย่างไรตัวนี้ครับทั้งซีดานและ Hatchback นะครับเขาจะมีถ้าขึ้นชื่อว่า Sport และ Sport Premium นะครับตัว Entry จะไม่มีก็คือสเกิร์ตข้างแล้วก็สเกิร์ตกันชนด้านท้ายตัวนี้จะมีเฉพาะ Sport กับ Sport Premium แล้ว Sport กับ Sport Premium นอกจากระบบความปลอดภัยตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาแล้ว ตัวเบาะด้วย Sport Premium ถึงจะได้เบาะหนังแบบนี้นะครับตัว สปอร์ตและตัว Entry ลงไปเนี่ย เขาจะเป็น เบาะผ้า แล้วถ้าเป็นรุ่น Entry นะครับล้อจะไม่ใช่ two-tone แบบนี้ล้อยังเป็นล้อกระทะอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว Yaris Ativ ก็คือรุ่นซีดาน ตัวที่เอามาโชว์ในงานเป็นสีขาว ขาวแต่งดำก็สวย หน้าของรุ่นซีดานเนี่ยจะคล้ายกับคัมรี่ ก็โอเคนะจ่ายเงิน โอ้ถูกกว่า เยอะครับ ได้หน้าตาที่มันดูหรู อันนี้ก็คือสปอร์ตพรีเมียมมีระบบความปลอดภัยนะครับ ก็คือมีระบบ เตือนกันชนด้านหน้าตรงนะฮะ แล้วก็มี Lane Departure Alert ถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้มีไฟตัดหมอก มีสเกิร์ตด้านข้าง นี่ก็คือรุ่น สปอร์ตและสปอร์ตพรีเมียมนะฮะ ก็ถ้าจะรู้ว่าเป็นสปอร์ตพรีเมียมก็ที่ผมบอกมีกล้องสำหรับดูว่าช่องทางเดินรถเราวิ่งตรงไหมนะฮะภายในเป็นเบาะหนัง นี่ไงที่ผมบอกอีกอย่างหนึ่งรุ่น 5 ประตูเขามีหลังคาดำนะฮะแล้วรุ่นซีดาน ได้อะไร ตัวนี้ครับสปอยเลอร์ท้ายแบบ ducktail แปะเข้ามา คือเป็นชิ้นที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เล็กๆ แบบที่เราเคยเห็นนะก็ถือได้ว่าก็โอเค และชุดแต่งกันชนท้ายถ้าเป็นของ Yaris Ativ เขาจะเรียบๆนะครับ ได้มาเหมือนกันนี่คือรุ่นสปอร์ตและสปอร์ตพรีเมียมจะได้ชิ้นนี้นะของ Yaris Hatchback ก็มีเหมือนกันแต่คนละดีไซน์นะครับของ 5 ประตูเขาจะเหมือนมี diffuser นะฮะเป็นรถสปอร์ตอันนี้ มีความหรูหราเข้ามานะครับ โดยรวมสำหรับ Yaris Hatchback 5 ประตูและ Yaris Ativ ตัวซีดานนะครับก็ถือว่าเป็นรถ Eco Car ที่น่าใช้นะครับ ปรับมาใหม่เนี่ยได้อุปกรณ์ที่มันช่วยให้คุณภาพชีวิตเนี่ยมันก็ดีขึ้นในเรื่องของกล้องบันทึกภาพนะครับ ติดตั้งมาให้เลยนะฮะเราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม แล้วก็การรับประกันเหมือนตัวรถ อุปกรณ์ความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาเสริมจากของเดิมจริง ๆ แล้วเนี่ย Yaris เนี่ยให้มาดีนะแอร์แบ็กรอบคัน ABS EBD BA นะครับแล้วก็พื้นฐานของรถขับดีนะครับ ผมเคยทดสอบในเรื่องของ ระบบกระจายแรงเบรกของตัว Yaris เนี่ยเบรกล้อฝั่งหนึ่งนะครับอยู่บนทรายอีกฝั่งหนึ่งอยู่บน traction ที่แบบเรียบก็คือยางมะตอยเนี่ยเบรกนะครับกระจายแรงเบรกดีนะครับรถนิ่งนะฮะไม่มีออกซ้ายออกขวานะครับรถเป็นรถที่ขับดีนะครับ ก็พอปรับมาใหม่ถือว่าสู้คู่แข่งได้นะครับไม่มีเทอร์โบนะครับก็ไม่ได้ขายความแรงสุดนะฮะแต่ความครบระบบความปลอดภัย แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดผมว่าเขาขายความทนทานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดขาย ราคาขายต่อยังจำเป็นอยู่ไหมนะครับซื้อรถซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาขายแต่ของโตโยต้าราคามันก็แข็งจริงๆนะครับไปชมรถคันจริงที่โชว์รูมนะครับแล้วก็ทดลองขับนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจครับผม